สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ข่าวดีเป็นคุณพ่อแล้ว ด้อมส้มเฮลั่น รังสิมันต์ โรม ประกาศข่าวดีจะเป็นคุณพ่อแล้ว แห่แสดงความยินดี รังสิมันต์ โรม จากพรรคก้าวไกล ประกาศข่าวดี ภรรยาตั้งท้อง เตรียมเป็นคุณพ่อแล้ว พร้อมคลิปน่ารักน่ารัก ตอนภรรยาบอกข่าวดี ด้อมส้มเฮสนั่น แห่แสดงความยินดีกับรังสิมันต์ โรม จากพรรคก้าวไกล ล่าสุดวันที่ 10 มิถุนายน 2566 เจ้าตัวประกาศข่าวดี อีวาน่า คูเนียวาติ ภรรยารังสิมันต์ โรม ตั้งท้องแล้ว เตรียมตัวเป็นคุณพ่อ โดยรังสิมันต์ โรม โพสต์รูปคู่ภรรยา พร้อมถือที่ตรวจครรภ์2 ขีด และข้อความว่า ไม่มีคำบรรยายใดๆ ที่จะบอกเล่าความรู้สึกตอนนี้ได้ครับ อีกหนึ่งเรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้นในปีนี้ นอกจากนี้ในอินสตาแกรม รังสิมันต์ โรม ได้โพสต์คลิปนาทีภรรยาสาวบอกข่าวเซอร์ไพรส์จากที่เจ้าตัวกำลังเคลิ้มๆจะหลับอยู่นั้น อีวาน่าได้บอกกับโรมว่า คุณกำลังจะเป็นพ่อแล้วนะ ตอนแรกยังแปลกใจเมื่ออีวาน่าชูที่ตรวจครรภ์ขึ้นมาให้ดูทำเอาโรมถึงกับอึ้งตาค้างไปพักหนึ่งก่อนจะยิ้มออกมาอย่างดีใจ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์แสดงความยินดี และอวยพรให้กับทั้งคู่ให้ลูกน้อยแข็งแรง และรอคอยจะได้เห็นความน่ารักของโรมน้อยแล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ